วันนี้จะมาแนะนำสิ่งแรกที่เราควรที่จะทำเมื่อโน้ตบุ๊กมีปัญหา หรือว่า Laptop มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็น Windows พัง หรือว่าอุปกรณ์ภายในพังเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคืออะไรเดี๋ยววันนี้ไปดูในคลิปกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก็ดีใจทุกครั้งผมที่ได้กลับมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะยังไงก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ของคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราเนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Laptop หรือว่าโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานอยู่ในทุกๆวันนี่แหละ ซึ่งส่วนมากคนที่ใช้งานโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าวัยทำงานนะผมแต่ว่าถ้าเป็นเอาไว้ใช้ตัดต่อหรือเล่นเกมเนี่ยอาจจะใช้ PC ซะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าในส่วนนี้ผมจะนำเรื่องโน้ตบุ๊กมาแนะนำแล้วกันเพราะว่าผมก็เป็นคนใช้โน้ตบุ๊กเหมือนกันเนาะวันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อสิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อโน้ตบุ๊กมีปัญหาเนาะหรือว่า Laptop มีปัญหานี่แหละบางทีใช้งานนานๆไปเกิดมัน error เกิดมันเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเราควรทำยังไงเป็นอันดับแรกนะผมอันนี้ก็ตามหัวข้อเลยเนาะผมจะไปที่สไลด์แรกครับผมเราจะแบ่งปัญหาออกเป็น 2 หมวดหมู่นะสองหมวดหมู่ก็คือซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับผมในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Windows หรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับผมในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะไม่สามารถจับต้องได้เนาะแต่ว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์เนาะที่สามารถจับต้องได้นะครับผมอันนี้เราจะแยกเป็น 2 ประเภทเนาะก็คือปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์แล้วก็ปัญหาทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับผมโอเคเราจะไปที่ปัญหาทางด้านฮาร์ดแวร์ก่อนปัญหาทางด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะผมก็คือWindows พัง Windows เสียอาจจะขึ้นหน้าจอสีดำแบบนี้ หรือบางคนอาจจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ไม่มีอะไรให้กดเลย หรืออาจจะขึ้นหน้าตาตรงมุมซ้ายแบบนี้นะผมหรือผมขอเอาเลเซอร์มาก่อน หรือบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นแบบ Automatic Repair แบบนี้นะผมซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาไอ้มุมซ้ายด้านล่างนี้เนาะแล้วก็ Automatic Repair เนี่ยเราไปค้น Google ใช่ไหมล่ะแล้วก็ search ตาม Error แล้วผมว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร search แล้วก็ลองทำตามเลยใน YouTube มีเยอะแยะนะผมทำตามได้เลยเนี่ยปัญหาเนี่ยอย่างปัญหามุมซ้ายด้านล่างเนี่ย your PC ran into problem เนี่ยก็เอาตัวนี้ครับไป search ใน Google เลยว่ามันเกิดจากอะไรก็จะมีวิธีแก้ใน YouTube ใน Google นะผมหรือว่า Automatic Repair เนี่ยก็จะมีวิธีแก้ใน Google YouTube เหมือนกันก็เอา Automatic Repair ตรงเนี้ยไป search เลยใน Google มันก็จะให้เราทำตามนะผมถ้าเราทำตามสำเร็จโอเคคอมเรากลับมาใช้งานได้แต่ถ้าเราทำตามไม่สำเร็จทำทุกวิธีทางแล้วไม่สำเร็จอันนี้ผมแนะนำเลยก็คือลง Windows ใหม่นะครับผมลง Windows ใหม่ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากไวรัสที่มันฝังตัวเข้าไปใน Windows ไปทำลายไฟล์ Windows เราไปเข้าเว็บไซต์ที่มันเสี่ยงมันอาจจะพังอันนี้ไม่สามารถกลับมาได้แล้วเราต้องลง Windows ใหม่อย่างเดียวเพื่อ ฆ่าไวรัสนะครับผมเพื่อกำจัดไวรัสนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Windows Update ด้วยเวลาเรามันอัปเดตอัตโนมัติเนาะเราไปปิดมัน Windows มันอาจจะเจ๊งก็ได้นะครับผมอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันลองไปศึกษาดูนะว่าปิดอัปเดต Windows เนี่ยทำยังไงนะครับผมปิดอัปเดต Windows อัตโนมัติเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของส่วนปัญหาของซอฟต์แวร์เนาะซอฟต์แวร์ถ้าเราเจอปัญหานี้เนาะให้แนะนำลง Windows ใหม่ก่อนนะผมลง Windows ใหม่ก่อนแต่ถ้าลง Windows ใหม่แล้วเนี่ยมันยังเกิดปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะเล็งไปที่ฮาร์ดแวร์นะผมเราจะเล็งไปที่ฮาร์ดแวร์ เรามาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์บ้างมันจะมีอะไรบ้างนะผมในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็จะมีปัญหาก็จะมี การ์ดจอทำงานไม่ปกติCPU ทำงานไม่ปกตินะครับผมแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เนี่ยพังเจ๊งนะครับผมหรือว่าจะเป็น RAM Memory เนี่ยเจ๊งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยอาจจะเจ๊งเหมือนกันนะครับผมอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดนะเพื่อนๆฟังมาประมาณนี้แล้วคงจะมีคำถามแล้วว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าอุปกรณ์ตัวไหนพังซึ่งถ้าเราไม่ชำนาญงานเนี่ยและไม่ชำนาญการเนี่ยเราจะไม่สามารถเช็คได้นะผมเราต้องส่งช่างหรือว่าส่งตัวเจ้าของแบรนด์นั้นๆเพื่อไปเคลมสินค้านะครับผมอย่างที่ผมบอกครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์มันพังก็คือใช้วิธีการลง Windows ใหม่นะครับผมลง Windows ใหม่ถ้ามันเกิดแบบจอฟ้าแบบเมื่อกี้นะเนี่ยถ้ามันจอฟ้าแบบนี้ลง Windows ใหม่ปุ๊บถ้ามันหายก็คือเป็นที่ Windows ถ้ามันไม่หายเนี่ยเราจะมาเล็งเป็นที่ฮาร์ดแวร์ตัวหลักนะครับผมสมมติพอเรารู้แล้วว่าเราลง Windows ไม่หายเราจะทำยังไงนะผมเราสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือไปเช็คประกันก่อนนะว่า Laptop โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยประกันยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผมบางคนใช้งานประมาณ1ปีเนาะ1ปีแล้วโน้ตบุ๊กมีปัญหาแรมพังเงี้ยเมนบอร์ดพังอย่างเงี้ยส่งช่างอย่างเดียวไงโดยที่เราไม่รู้ว่าประกันเราก็สามารถใช้ได้เนาะถ้าไปส่งช่างข้างนอกเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันเสียตังค์มันเสียตังค์เขาจะมีค่าบวกนั่นบวกนี่เพิ่มต่างๆนะครับผมแต่ถ้าไปส่งประกันเนี่ยคือเขาจะสามารถซ่อมให้เราได้ฟรีเลยนะผมซ่อมให้เราได้ฟรีเลยบางเจ้าเนี่ยก็มาซ่อมถึงบ้านด้วยซ้ำนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยประกันมันยังอยู่หรือเปล่าประกันมันหมดไปหรือยังนะครับผมประกันมันหมดไปหรือยังเนาะไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวผมจะพาเช็คว่าประกันแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีวิธีเช็คยังไงได้บ้างผมก่อนที่เราจะไปเช็คประกันนะครับว่าประกันของแต่ละแบรนด์เนี่ยยังเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยเราต้องรู้ serial number ของเครื่องตัวเองก่อนนะว่า serial number ของเราเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมเราจะเอาคำสั่งตรงนี้ผมคำสั่งตรงนี้ไปพิมพ์ใน command prompt เพื่อเช็คว่า serial number เราเป็น serial อะไรนะครับผม สำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กเนาะสามารถใช้คำสั่งนี้เลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ใช้ PC ตั้งโต๊ะเนี่ยมันอาจจะเช็คไม่ค่อยได้เนาะเช็คไม่ค่อยได้อันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กแล้วกันผมจะก๊อปคำสั่งนี้ครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมแปะคำสั่งไว้ด้านล่างใต้คลิปแล้วกันเนาะก๊อปคำสั่งนี้ครับผม ไปพิมพ์ใน Command Prompt เนาะพิมพ์ cmd ตรงนี้ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีดำแบบนี้ขึ้นมาเรากดเข้าไปได้เลย แล้วก็เราก๊อปอันนี้มาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราก็วางได้เลยครับผม Ctrl V หรือว่าคลิกขวาก็ได้เนาะเนี่ยคลิกขวาวางก็ได้ปึ๊บคลิกขวาปึ๊บ มันจะโชว์เลยว่า serial number เรา serial อะไรนะครับผมเนี่ย serial number เรา serial อะไร ก็ไปเช็คนะว่า serial number เราเนี่ยมันขึ้นโชว์หรือเปล่านะผม อันนี้เป็นวิธีเช็ค serial number ทุกเครื่องเนาะซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยจะเปรียบเสมือนแบบประมาณว่า ID ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเลขบัตรประชาชนของเราอะโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องก็จะมีเลขบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง ซึ่งเขาจะเรียกว่า serial number เนาะเราก็ copy serial number เนี่ยผม copy serial number ตรงนี้ปุ๊บไว้ในมือละรู้แล้วว่าserial number คืออะไรก๊อปไปเลย หรือว่าจดไปก็ได้นะผมจดไว้ปุ๊บเราจะไปเช็คว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยประกันยังเหลืออยู่หรือเปล่าอย่าง Lenovo ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้serial number ผมเนี่ยเป็นตัวนี้นะก็คือ Lenovo เครื่อง Lenovo ที่ผมใช้เนี่ยผมไปพิมพ์ใน Google ผมไปพิมพ์ว่าLenovo เช็ค warranty พิมพ์อย่างนี้ผม Lenovo เช็ค warranty ก็คือ Lenovo เช็คประกัน Lenovo นะผมพิมพ์ตามนี้เลยสำหรับคนที่ใช้ Lenovo เนาะกด enter ไป แล้วก็เข้าลิงก์แรกเลยครับผม เข้าลิงก์แรกปุ๊บรอมันสักพักนึงเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะผมเขาจะบอกเลยว่าให้ใส่หมายเลข serial number ซึ่งหมายเลขที่ผมบอกเนี่ยก็คือเราไป get มาแหละไปดึงค่ามันออกมาว่าserial number คืออะไรผม Ctrl V เลยวางเลย แล้วก็ส่งไป ให้มันค้นหาว่า serial number ผมเนี่ยยังมีประกันอยู่หรือเปล่า ถ้ามีประกันเนี่ยสามารถส่งเคลมได้เลยนะ เครื่องมีประกัน ถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ย อันนี้พูดถึงฮาร์ดแวร์พังนะผม แต่ถ้าซอฟต์แวร์พังเนี่ยเขาอาจจะไม่รับเคลมเนาะ หรือว่าบางแบรนด์เนี่ยอาจจะรับเคลมก็ได้ถ้าซอฟต์แวร์พังเนาะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยถ้ามันยังอยู่ในประกันเนี่ยรับเคลมแน่ๆนะครับผม อ่ะพอเข้ามาหน้านี้นะครับผมเขาก็จะไปเช็ค serial เนาะ เว็บไซต์ของ Lenovo ก็จะไปเช็ค serial ว่าเรายังมีประกันอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยผมมีประกันอยู่ 3 ปีเนาะ 3 ปีเนี่ย 36 เดือนเนี่ยถึงปี 2023 เดือนเมษนี่เนาะไม่รู้เดือนอะไรนะผมตอนนี้ระยะเวลาที่ผมใช้งานมาเนี่ยถึงประมาณนี้ละก็คือประมาณ 12 เดือนก็คือ 1 ปีนั่นแหละ เหลือระยะประกันเนี่ยประมาณ 2 ปีนะครับผมเหลือประมาณ 2 ปี จนถึงปี 2023 เลย ถ้าเกิดระหว่างการใช้งานของผมอ่ะเกิดมันเสียหายขึ้นมาเมนบอร์ดพังแรมพัง CPU พังเนี่ยเราสามารถโทรหา Lenovo ได้เลย แล้วเอา serial ตรงเนี้ยบอกเขาไปเลยว่าserial ของเราอะไร แล้วเขาก็จะไปเช็คให้ว่าของเราเนี่ยยังอยู่ในประกันหรือเปล่า ถ้ามันยังอยู่เขาก็จะส่งเคลม เราก็สามารถเอาเครื่องตรงนี้ไปเคลมกับตัวเจ้าของแบรนด์ได้นะผม ผมจะยก 2 ตัวอย่างแล้วกันนะ2 option เนาะที่เจ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยให้มาก็คือ 1รับประกันปกติก็คือเวลาเครื่องเสียยกไปเคลมที่ศูนย์ใกล้ๆบ้านนั่นแหละก็เราสามารถ search ได้นะผมว่าศูนย์ Lenovo ใกล้บ้านเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไปตาม map เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างผมเนี่ยเป็น option ก็คือ on-site service นะผมก็คือถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยเขามาซ่อมถึงบ้านเนาะเนี่ยของผมเนี่ยเป็น on-site service นะครับผมถ้าพังขึ้นมาเนี่ยมาซ่อมถึงบ้านเลยโอเค ต่อมาเราจะไปดูในส่วนของแบรนด์ Dell บ้างแบรนด์ Dell แล้วก็พิมพ์เลยครับผม Dell นี่ผม Dell Check Warranty เหมือนกัน Dell Check Warranty เหมือนกัน แล้วก็เข้าลิงก์แรกเลยครับผมเข้าลิงก์แรกเนาะ อันเนี้ยผมไม่ได้ใช้แบรนด์ Dell นะผมใช้ Lenovo ถ้าผมเอามาวางเนี่ยยังไงมันก็ค้นไม่เจออยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้แบรนด์ Dell ก็ไปทำขั้นตอนนี้ก่อนก็คือ get serial number มันออกมาก่อน พอได้แล้วปุ๊บก็มาก๊อปวางแล้วก็ search ครับผมก๊อปวางแล้วก็ search นะ สำหรับแบรนด์ Dell เนี่ยข้อดีก็คือทุกรุ่นเลยเนาะทุกรุ่นเขาจะมาซ่อมถึงบ้านเลย ไม่ต้องไปเคลมที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนะก็คือ ซื้อ เวลาซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะมาซ่อมถึงบ้านทุกเครื่องทุกเคสเลยผมไม่ว่าจะเป็นของธุรกิจหรือว่าจะเป็นของลูกค้าทั่วไปเนาะต่อมาก็จะเป็นแบรนด์ของอะไรเอ่ย Acer ครับผมเหมือนกันครับผม Acer Check Warranty กด Enter ไป เข้าลิงก์แรกเลย เรื่องรับประกันสินค้าเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาจะบอกขั้นตอนเนาะเราก็มาเลื่อนลงมาล่างๆสุดนะครับผมจะเห็นขั้นตอนนี้จะมีเว็บไซต์ให้เขาเข้าไปเช็คนะผมแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย กรอกเข้าไปเลย serial number เราที่เรา get จาก BIOS ตรงเนี้ยมานะครับผมอันนี้สำหรับใครที่เช็คใช้ Lenovo นะเอ้ยใช้ Acer นะไม่ใช่เอาคนใช้ Lenovo เอาserial ของ Acer ไปเช็คมันไม่เจอนะผมมันไม่เจอนะ เขาบอกกรุณาพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะผม Acer ผ่านไปเนาะต่อมาเราจะมาดูในส่วนของแบรนด์อะไรเอ่ย ASUS เหมือนกันครับผม ASUS Check Warranty เนี่ย ASUS Check Warranty นะครับผม เราจะไม่ค่อยพิมพ์ไทยแล้วเราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษนี่แหละ กดเข้าไปเลยลิงก์แรกเลย การรับประกันสินค้าอันนี้ Acer นี่หว่า ASUS ครับผม ASUS ASUS Check Warranty ครับผมเข้าไปลิงก์แรกเลยสนับสนุนอย่างเป็นทางการ เห็นไหมทุกแบรนด์นะผมทุกแบรนด์จะมีให้กรอกนะผมจะมีให้กรอก serial number ของตัวเองของตัวเครื่องนะก็คือเราก็ไปก๊อปแล้วก็วางมาแหละแล้วก็กดส่งไปเลย มันก็จะไปเช็คให้ว่าเรายังอยู่ในประกันหรือเปล่านะผมซึ่งอันนี้ผมไม่สามารถเอามาตรวจสอบได้นะเพราะว่าผมไม่มี serial number ของแต่ละแบรนด์จริงๆต้องขออภัยด้วยครับผมอันนี้มีแค่ของ Lenovo เนาะ ต่อมาก็จะเป็น HP นะ HP ก็พิมพ์เลยครับผม HP Check Warranty ปึ้ง Enter การรับประกันการตรวจสอบรับประกัน พอกดเข้ามาปุ๊บ รอสักพักหนึ่งครับผมเห็นไหมเขาจะให้เลือกภูมิประเทศนะผมว่าเราสั่งซื้อที่ไหนเราก็เลือกประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็หมายเลขประจำเครื่องครับผมเห็นไหมหมายเลขประจำเครื่องแล้วก็กดวางไปเขาจะมีตัวอย่างด้วยว่าหมายเลขประจำเครื่องเป็นยังไงครับผมอันนี้ก็วางเหมือนกันวางแล้วปุ๊บแล้วก็ตรวจสอบรับประกันนะผมว่าเรายังอยู่ในรับประกันหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น 5 แบรนด์หลักๆ ที่ผมยกตัวอย่างมาเนาะซึ่งคนนิยมใช้งานกันหลายคนสงสัยว่าถ้าเราเช็คแล้วว่าเรายังอยู่ในประกันเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราควรทำยังไงดี สมมติเรารู้แล้วว่าเราเครื่องของเราเนี่ยอยู่ในการรับประกันนะผมอยู่ในการรับประกัน อย่างที่ผมบอกเนาะก็ใช้วิธีการโทรหาผู้บริการนั่นแหละสมมติอย่างผมเนี่ย Lenovo นะเครื่องผมมีปัญหา ผมพิมพ์เข้าไปเลย Google เลย Lenovo Thailand เนี่ย Lenovo เฉยๆก็ได้ Lenovo Thailand ก็ได้พิมพ์เข้าไป Thailand เพื่อความชัวร์นะผม Thailand ถ้าเป็น แบรนด์อื่นก็เป็น Dell Thailand HP Thailand อะไร Thailand ก็แล้วแต่นะผมพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปครับผม หน้าเว็บไซต์ของ Lenovo นะครับผม เราจะไปหาเบอร์โทรนะว่าเขามีเบอร์ติดต่อที่ไหนบ้างนะผมอย่างตัวเนี้ยของ Lenovo เนี่ยก็จะมีเบอร์ติดต่อตามนี้นะผม นี่ตามนี้ ติดต่อก็ทำตามปกตินั่นแหละเนี่ยเห็นไหมอย่าง online position อะไรต่างหรือว่าพิมพ์แชทก็ได้เราก็โทรไปหา Lenovo เนาะว่าเอ้ยปึ๊บ โน้ตบุ๊กผมมีปัญหาครับอันนี้อาการเป็นอย่างนั้นอาการเป็นอย่างนี้ลง Windows ใหม่แล้วก็ไม่หาย ผมจะทำยังไงได้บ้างเขาก็จะแนะนำมาแล้วว่า ขอ serial number หน่อยครับขอ serial number หน่อยค่ะเราก็เอา serial number ตรงนี้ให้เขาก็คือไอ้ที่เรา get ออกมานี่แหละเนี่ยของแต่ละแบรนด์เนาะ อันนี้ของ Lenovo เนาะถ้าเป็น Dell Dell ผมให้ไปแถมอีก Dell Thailand Dell Thailand อันนี้ Dell Thailand นะ Dell Thailand กดเข้าไปปุ๊บ ของ Dell เนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะเบอร์โทร ตามนี้เลยนะผมเนี่ยเบอร์โทร 180006 เนี่ย for work นะผม for งานหรือว่าเป็นออนไลน์แบบนี้ก็ได้พิมพ์ตามนี้ก็ได้เพราะพยายามหาเบอร์ให้ได้ครับผมASUS Thailand นะ ASUS Thailand กดไป ทุกแบรนด์นะผมทุกแบรนด์จะมีเบอร์เป็นของตัวเองอยู่นี่ครับผมเราก็โทรไปครับผมโทรมาแล้วก็เขาให้ทำอะไรก็กดไปนะว่าเราต้องการซ่อมอะไรต่างๆเขาก็จะมีแบบบางแบรนด์มันก็จะมีแบบ ข้อความอัตโนมัตินะครับผมเราให้เรากดนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้พยายามคุยกับ call center ดีกว่านะเขาจะให้เขาโอนสายไปให้นะมันน่าจะสะดวกกว่านะผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเนาะในการ เช็คนะผมว่าสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อคอมพิวเตอร์เราพังเนี่ยเราควรทำยังไงบ้างก็มีมาตั้งแต่ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เลยว่าควรเช็คยังไงบ้างนะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ยกไปให้ช่างซ่อมนะผมเผื่อ บางทีเนี่ยเราไม่รู้นะว่ามันได้อะไหล่ปลอมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาให้อะไหล่มือสองมาหรือเปล่าเขาเอาไปซ่อมเราเสียเงินทั้งที่เรามีประกันอยู่ประกันมันก็ซ่อมฟรีแล้วแต่เรายอมไปเสียตังค์ซะงั้นนะครับผมข้อเสียมันก็อาจจะมีนะครับผมในการซ่อมของประกันนะเพราะว่าบางแบรนด์มันก็ on-site service ใช่ไหมล่ะก็ซ่อมฟรีเลยก็คือวันเดียวเสร็จแต่บางครั้งเนี่ยถ้าไปซ่อมที่ร้านเนี่ยก็ใช้เวลาหลายวันนะผมเขาอาจจะเช็คหลายอย่างก็จะประมาณอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยหรือ 2-3 วันแล้วแต่แบรนด์นะผมแต่ถ้าไปซ่อมกับช่างเนี่ยก็เสร็จไปเลยก็คืออาจจะ 1-2 วันเสร็จนะผมแต่ว่าเราก็ต้องยอมนะว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้อะไหล่ของแท้มาหรืออาจจะให้อะไหล่มือสองมาต้องหาร้านที่ไว้ใจได้จริงๆนะแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็คือเช็คประกันก่อนถ้ามีประกันก็ส่งประกันอย่างเดียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับผมใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ